เหตุให้ไม่ปรินิพานในทิฏฐธรรมข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ไม่ปรินิพานในทิฏฐธรรมและอะไรเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ปรินิพานในทิฏฐธรรมจอมเทพรูปทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยตา อันน่าปรารถนาน่ารักใครน่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใครเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าพิกุย่อมเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นเมื่อพิกุนั้นเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นอยู่วิญญาณอันอาศัยรูปนั้น ยึดมั่นรูปนั้นย่อมมีจอมเทพพิขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพานจอมเทพเสียงทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยหูอันน่าปรารถนาน่ารักใครน่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใครเป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุ ย่อมเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นเมื่อพิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาซึ่งเสียงนั้นอยู่วิญญาณอันอาศัยเสียงนั้นยึดมั่นเสียงนั้นย่อมมีจอมเทพพิกขุผู้มีอุปทานย่อมไม่ปรินิพ,พานจอมเทพกลิ่นทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยจมูก อันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้นเมื่อพิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาซึ่งกลิ่นนั้นอยู่วิญญาณอันอาศัยกลิ่นนั้น ยึดมั่นกลิ่นนั้นย่อมมีจอมเทพพิกขุผู้มีอุปาทานย่อมไม่ปรินิพานจอมเทพรสทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยลิ้นอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่า พิกุย่อมเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาซึ่งรถนั้นเมื่อพิกุนั้นเพลิดเ,เพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาซึ่งรถนั้นอยู่วิญญาณอันอาศัยรถนั้นยึดมั่นรถนั้นย่อมมีจอมเทพพิกุผู้มีอุปทานย่อมไม่ปรินิพานจอมเทพ โดทพะทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยกายอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารักเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาซึ่งโพดทพะนั้นเมื่อพิกขุนั้นเพลิดเพลินพร่ำถึง สยบมัวเมาซึ่งโพธพภะนั้นอยู่วิญญาณอันอาศัยโพธพภะนั้นยึดมั่นโพธพภะนั้นย่อมมีจอมเทพภิกขุผู้มีอุป,ปทานย่อมไม่ปรินิพานจอมเทพทำทั้งหลายที่จะรับรู้ได้ด้วยมโนอันน่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจมีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดมีอยู่ถ้าหากว่าพิกขุย่อมเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาซึ่งทรรนั้นเมื่อพิกกุนั้นเพลิดเพลินพร่ำถึงสยบมัวเมาซึ่งทรรนั้นอยู่วิญญาณอันอาศัยธรรมนั้นยึดมั่นธรรมนั้นย่อมมีจอมเทพ ภิกุผู้มีอุปทานย่อมไม่ปรินิพานจอมเทพนี้เป็นเหตุนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้สัตว์บางพวกในโลกนี้ไม่ปรินิพานในทิฏฐธรรม